มาสอนวิธีการติดตั้งแอปจำลอง PS3 นะครับ หรือ APS3E Emulator บนมือถือ Android ลิงก์ต่างๆ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ในเว็บไซต์ของ nibble dot sport นะครับ หรือว่ามาที่เว็บของ APS3E นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาแท็บมุมซ้ายด้านบนนะครับ จะมีแท็บให้เราเลือกดาวน์โหลด แล้วก็เขาจะมีสอนวิธีติดตั้ง แล้วก็จะมีโหลดเฟิร์มแวร์นะครับ แล้วก็จะมีโหลดไฟล์เกม อันดับแรกเราก็โหลดตัวแอปก่อน APS3E นะครับ Emulator ที่เป็นไฟล์ APK ก่อน Firmware นะครับ โหลด Firmware PS3 PUP นะครับ นามสกุล PUP มันจะเป็นไฟล์ Firmware ไฟล์เกมเนี่ยผมไม่ได้สอนโหลดนะ พิมพ์ค้นหาโหลดใน Google เอานะครับ แต่ว่าตัวนี้สำหรับคนที่อยากจะลองทดสอบเล่นเกมบนมือถือแล้วกันเนาะสำหรับคนที่มีงบน้อย แต่จริงๆก็สนับสนุนของแท้อยู่แล้วนะ มาที่แอปจัดการไฟล์นะครับ แล้วก็มาที่ที่จะเก็บของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดผมได้สร้างไฟล์เก็บไฟล์ไว้ก่อนแล้วนะทุกคน ของผมจะสร้างเป็น PS3 นะครับ นี่ก็จะมีไฟล์ประมาณนี้นะครับผม ไฟล์แอปของ APS3E Emulator นะครับ APK แล้วก็ไฟล์ Firmware แล้วก็ไฟล์ ROM ก็ทำการติดตั้งแอป APS3E นะครับผมจากนั้นก็ทำการเปิดแอป กดอนุญาต จุดไข่ปลาสามจุดมุมขวาด้านบนนะครับ จะมี refresh list หรือ refresh game ขึ้นมา แล้วก็ install firmware install ไอ เอส โอ พี เค จี ก็คือติดตั้งเกม ซึ่งอันดับแรกเราต้องติดตั้งตัว firmware ก่อนที่เราโหลดมา PUP นะครับผมไฟล์ firmware ครับผมเลื่อนลงมาที่ install ไอ เอส โอ พี เค จี ก็คือเข้าไปโหลดไฟล์เกมหรือติดตั้งไฟล์เกมนะครับผมของเกม PS3 นะครับ จะเป็นนามสกุล พี เค จี นะครับผมหรือว่า ไอ เอส โอ ก็ได้โอเคผมก็จะมาที่โฟลเดอร์เกมของผมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกเกม อ่าก็จะเป็นตัวอย่างสองเกมนี้นะครับ แล้วก็จุดไข่ปลาหรือ refresh list ก็ได้นะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นไฟล์เกมนะครับ อ่าก็จะได้สองไฟล์เกมนี้นะครับ แล้วก็ใครที่จะเล่นเกมนะครับ ใครที่จะเอามาเล่น PS3 เนี่ย อย่างน้อยๆมือถือนะครับ ต้องเป็น Snapdragon อ่าซีรีส์แปดแปดแปด ขึ้นไปแล้วกันเนาะ หรือว่ามือถือสเปคแรงๆ Gen เจ็ด Gen แปด ขึ้นไป ถึงจะเล่นได้ แล้วก็อ่า Exynos เล่นไม่ได้นะครับ Exynos เล่นไม่ได้